สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอผมนะครับเสกสรรนะครับผมวันนี้จะเป็นการยืดผมนะครับ แก้ปัญหาผมหยักศกนะครับ หยิกฟูจัดทรงยาก ขั้นตอนที่กำลังทำนั้นเป็นการลงน้ำยายืดนะครับ เราลงน้ำยายืดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้นะครับ แล้วเรามาเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมนะครับ พอได้เราก็ต้องไปล้างออกนะครับผม ตอนนี้ก็ลงน้ำยาไปเรื่อยๆครับ ลงให้ชุ่มทั้งหัวเลยนะครับ ลงให้ทั่วนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ นวดให้เข้าทุกเส้นเลยนะครับ เกลี่ยๆนะครับ เอาให้ชุ่มครับผม ที่ผมหายไปนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ระหว่างรอน้ำยายืดทำงานนะครับ เราก็ตัดแต่งส่วนด้านล่างนะครับ พอได้ระยะเวลาก็ล้างน้ำยายืดออกนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็มาหนีบยืดผมแบบมีวอลลุ่มนะครับ ลูกค้าต้องการไว้เป็นทรงแสกนะครับผม แล้วก็หนีบนะครับ เป็นโค้งตัว C นะครับ พอหนีบเสร็จแล้วก็ลงน้ำยาโกรกนะครับ แล้วก็ใส่ม้วนแกนตรงโคนนะครับ ให้ผมพอมีวอลลุ่มนะครับ ไม่ได้แบบตรงเกินจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ